นี่ยายโซอี้
อะไร
เธอห้ามยุ่งกับบอลของฉันนะ ถ้าเธอยุ่งฉันจะเตะเธอออก
เอาซิดูว่าเขาจะทำยังไงกับแก คนน่าเกลียดน่าเกลียดอย่างแกเนี่ยไม่มีทางชอบหรอก แกมันเสลอ แต่งตัวก็ไม่สวย อีคนเลว อีคนไม่สวย อีคนไม่น่ารัก แถมยังเสือกอีก อีกรีบอต่อ
ทุกคนเรากับอันดีและบอลกลับมาแล้วนะ
นี่ทุกคนแม่เราเรียกไปกินข้าวอ่ะ
ในใจของมินนี่ ฉันจะให้เธอออกจากกลุ่มแน่ออ นี่ทุกคนเรามีอะไรจะมาให้ดูออ
อะไรหรอ ทำไมโซอี้ทำแบบนี้
ใช่ใช่เหมือนกันทำไมโซอี้ทำแบบนี้กันนะ
ไม่เป็นไรนะ มินนี่เดี๋ยวเราจัดการให้
นี่ทุกคนเรากลับมาแล้วเรากันนานไหม
ฉันจะเตะแกออกจากกลุ่มแกทำร้ายมินนี่และด่าใส่มินนี่
ฉันเปล
ทุกคนเดี๋ยวผมมานะ
ตัดไปที่บอลกับโซอี้
ฮือฮือฮือทำไมทุกคนทำแบบนี้กับเราในเมื่อเราไม่ผิดผิดที่มินนี่ต่างหาก ฮือฮือ
เธอโอเคหรือเปล่า
ฉันโอเคดี
พูดความจริงออกมาเลย
ไม่โอเค
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันชวนเธอเข้ากลุ่ม แล้วเธอมีคลิปอัดไหม เธอจะได้เข้าไปและเอาคลิปที่เธออัดไว้ให้เขาดูกัน
มีสิ
เคเลยไปกันเถอะ
ที่กลุ่ม
นี่ทุกคนเรากลับมาแล้วนะ
ใครชวนยายโซอี้เข้ากลุ่ม
ผมไงล่ะ โซอี้เอาคลิปที่อัดไว้มาให้ทุกคนดู
คลิปอะไรไม่ทราบอ
ที่แท้มินนี่เป็นคนเริ่มก่อนนี่เอง ฉันจะเตะเธอออกยายมินนี่ไอ้คนเลว
ฉันขอโทษ
ขอโทษไม่ทันแล้วแหละอีตอแล นี่โซอีเราขอโทษนะ
ใช่ใช่โซอี้เราขอโทษนะที่เข้าใจผิด
ไม่เป็นไรเราไม่โกรธหรอก
นี่โซอี้อันดีและโอปอ เป็นแฟนกับผมไหมครับ
ได้ค่ะ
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 งั้นผมก็เป็นแฟนกับพวกเธอแล้ว
จบบริบูรณ์ค่ะสนุกกันไหมเอ่ยใครที่ชอบก็กดไลค์หรือคอมเมนต์มาได้เลยนะใครไม่ชอบก็คอมเมนต์ด่าได้เลย